ไอ้ธง ฉี่แล้วทำไมไม่ยกฝา
ยกแล้ว
อย่ามา
เอาอะไรก็ตอนฉี่เขาก็ยกแล้ว
นี่หลักฐานอยู่ชัดๆเลยว่ามันปิดลงมา
ตอนฉี่เขายกแล้วแต่ตอนนี้เขาก็ปิดไว้แล้วไง
แล้วทำไมไม่เปิดไว้ให้จะได้รู้ไงว่าเวลาฉี่มันยกแล้ว
ปกติฉี่แล้วเปิดไว้แล้วพี่เน่เขามาเห็นเขาไม่ชอบเขาต้องให้ปิดด้วย
ก็เวลาถ้าอยู่กับโชคก็ยกเอาไว้สิ
โอ้ โอ้จะไปรู้ได้ยังไงเรา
โอ๊ยธงถ้าสมมติว่าโชคเขาโชคไม่ชอบแบบเวลาฉี่แล้วเข้าไปเห็นแบบนี้ผู้ชายฉี่เวลาฉี่เข้าใจป่ะเวลาฉี่มันก็เลอะเทอะ
อืม
นี่ธงอาศัยเล็งๆเอาดิให้มันไม่เลอะเทอะ
ทะลึ่งอะเล็งๆทะลึ่งนะเนี่ย
ทำเรื่องอะไร การทำเรื่องอะไรล่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเหรอเรื่องฉี่อะ
มัน มันเป็นเรื่องฉี่เปิดปิดแล้วมันเล็งๆอะไรฮะ
อะไรอะธงอย่ามานอกเรื่องได้ปะ
ทำไม
ธงเวลาผู้ชายฉี่นะมันก็ฉี่กระเด็นกระเด็นออกมาข้างนอกบางทีก็ต้องสมองสะบัดกระเด็นเลอะโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ
อืม โอ้โหผู้หญิงฉี่ยิ่งกระเด็นกว่าอีก
อะไรผู้หญิงฉี่ก็นั่งอยู่เฉยๆ
ฮะ
นั่งเฉยๆมันจะกระเด็นยังไงมันนั่งอยู่อะ
มันมันกระเด็นกว่าปะล่ะ ฮะแน่จริงแข่งกันฉี่ลงขวดปะล่ะ
เฮ้ยไปแข่งฉี่ลงขวดกับธงได้ไงล่ะ
ฮะ ฮะแล้วดูนี่ใครจะกระเด็นกว่ากัน
เฮ้ยฉี่ลงขวดได้ยังไงล่ะธง
โอ๊ยอะไรเล่า ก็ว่าอะไรล่ะฮะก็เขาก็ฉี่เปิดไว้อย่างนี้ไม่เห็นเป็นไรเขาก็ปิดให้ด้วยมันก็ปกติดีแล้วนี่
ไม่เห็นปกติเลย
ปกติยังไง
เวลาฉี่เขาต้องเปิดโอเคปะ
เวลาเข้าห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงใครเหม็นกว่ากันฉี่
ผู้ชาย
รู้ได้ไงผู้ชาย
ผู้ชายต้องฉี่เหม็นกว่าอยู่แล้วดิ
เฮ้ย
เวลาฉี่เที่ยวสาดสายไปเรื่อยอะ
ผู้หญิงต่างหาก
อะไรรู้ได้ไง
อ่ะเป็นลูกครึ่งไม่ลูกครึ่งไม่รู้
ทำไมเคยนั่งฉี่กับผู้หญิงเหรอถึงได้เทียบกันว่าเหม็นอะ
ผู้ชายภาษาอังกฤษว่าอะไรผู้ชายภาษาอังกฤษว่าอะไร
แมน
เออก็แค่เมนผู้หญิงภาษาอังกฤษว่าอะไร
ว่ามัน
วู้เหม็นโอ้เหม็นกว่ากันตั้งเยอะโอ้
อะไรอะอย่ามามั่วได้ป่ะธง
เหม็นอย่างเงี้ย
ธงอย่ามามั่วได้ป่ะเวลาคนเขาพูดภาษาอังกฤษเขาไม่พูดแบบอู้เหม็นอย่างนั้นอะ
มั่วล่ะ ก็หูเหม็นอ่ะ
อู้เหม็นอะไรอะ
ไม่เขาจะแบ่งไว้ทำไมฮะสรุปว่าผู้หญิงอะฉี่เหม็นกว่า
ไม่ผู้ชายฉี่เหม็นกว่า
แล้วจะมาเถียงกันทำไมเนี่ยแค่เปิดปิดเปิดปิดแค่นี้ทำไมต้องมาทะเลาะกันด้วย
ก็โทษไม่ชอบแบบเวลาธงทำอย่างเงี้ย
น่าจะมาทะเลาะกันทำไมนี่ไม่ยกขาฉี่รดหัวเฮียก็บุญแค่ไหนแล้วโอ้
มันหมานี่หว่า
คู่รักชักศอกของเธอ
อุ้ย เป็นไรครับน้องตรงๆครับเฮ้ยหน้ามุ้ยกระสับกระส่ายเฮ้ย ปรึกษาพี่นุได้นะครับผู้มีประสบการณ์
ผมเบื่อตัวเองอะพี่นุ
เอ้า เบื่อ ทำไมอะเบื่อตัวเองทำไมอะ
ก็ผมอะดิไม่เคยห้ามใจตัวเองได้เลยสักครั้งเดียว เฮียโชติเขาบอกให้ผมทำอะไรผมก็ต้องทำไม่เคยปฏิเสธเลยให้ไปนู่นไปนี่ไปไหนก็ต้องไป ถามว่ากินนู่นกินนี่อยู่ก็ต้องบอกตดกี่รอบก็ต้องบอกวันวันหนึ่งผมไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่ไม่เคยปฏิเสธเลยเนี่ยเซ็ง
ปฏิเสธไม่ได้ต้องรายงานตลอด
ใช่ โอ้
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงมันเป็นเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติผู้หญิงเนี่ยเขามีโรคประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งเรียกว่าโรคชอบควบคุม
หงุดหงิด
ชอบควบคุมทุกอย่างให้มันอยู่ในระบบระเบียบที่เขาจัดวางไว้คือยังไงต้องเป็นไปตามที่เขาวางแผนไว้
จริง
ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็ไม่เคยลอมชอมอะไรเลยนะเขาต้องให้มันได้เป๊ะๆทุกอย่างเออนี่ที่สำคัญเลยนะ อย่าได้ลองไปซื้อกุหลาบให้ในวันวาเลนไทน์เลย ซื้อให้ปุ๊บ ปีถัดมาถัดมาเรื่อยๆต้องซื้อตลอดเฮ้ย
จริง
โดนโดนใช่ไหม
เออ
แล้วก็เราไม่ซื้อไม่ได้ด้วยนะบางปีเราก็เฮ้ยลืมบ้างพลาดบ้างอะไรบ้างซวย
โอ้ยจริง
นี่นี่แหละสำคัญที่สุดเราต้องปฏิวัติอ้าวน้ำผิดน้ำเราต้องปฏิวัติ
อืม วัด
เราต้องไม่ยอมเราต้องไม่รายงานไม่บอก อยู่ที่ไหนไม่ต้องไปบอกทำอะไรไม่ต้องไปบอกเขาจะเอาอะไรไม่ทำ
เอ้ย โอ้โห จริง
เราต้องทำอย่างนี้เราต้องเลิกการรายงานเราจะไม่รายงานอีกต่อไปไป
จริง ปฏิวัติวิ
เป็นอิสระแล้วเป็นอิสระแล้ว
พี่ เฮียโชติโทรมา
อ๋อ
ฮัลโหลเฮียโชติเหรอ อะไรนะ ไม่บอกได้ไหม เออ คือตอนนี้เหรอ ก็กำลังนั่งแต่งเพลงอยู่ทำนู่นนี่นั่นเดี๋ยวไว้ออกไปซื้อของ อะไรนะ จะกินข้าวเหรอ อะไรอ่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวจบก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
โอ้โห
อ่าสูตรเป็ดย่าง โอเคได้ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่ไม่งอกนะ
อืม
ไม่งอกไม่น้ำ
อืม
อ่าไม่กินอ๋อไม่กินแล้วเหรออ้าวปะโถ
จะทำไง
เอาซีดีด้วยโอเคจ้า เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อยืนงงในดงตีนโอเค
อื ม
ให้เวลาเท่าไหร่นะฮะชั่วโมงเดียวเหรอเอองั้น งั้นผมจะรีบไปแล้วกันนะเฮียนะโอเคจ้าเจอกันจ้า
ไหนบอกไม่รายงานแล้วไงครับ
ก็เขาถามนะพี่นุ
อ๋อ
เฮ้ยพี่ผมไม่มีเวลาจะพูดกับพี่ละเขาให้เวลาผมชั่วโมงเดียว
อืม อืม
รีบไปแล้วไปแล้ว
โอ้พ่อหนุ่มเอ้ย นึกว่าจะรอด เฮ้ย ไม่ไหวเลยทำอย่างเงี้ย ต้องเป็นทาสเขาตลอดไปเลย
เนอะ ไปซื้อกาแฟให้หน่อยสิ กินกาแฟหมดแล้วก็ไม่รู้จักรับผิดชอบไม่รู้จักซื้อกลับมานะ
คงมันไม่น่ารีบออกไปเลยนะ มันน่าจะยังอยู่จะได้รู้ว่าวิธีการวางตัวของผู้หญิงที่ถูกต้องเนี่ยมันทำยังไง ได้เดี๋ยวจะซื้อให้เลยเดี๋ยวจะรีบไปเลยขอโทษจริงๆพอดีว่ามันกินไปแก้วนึงมันอยากกินอีกแก้ว
อย่ามาพูดมาก ไม่ได้กินกาแฟแล้วมันโมโหเข้าใจไหม
โมโหเหรอ
อ้อ
ขึ้นเหรอ
อ้อ อะไร อะไร เนี่ย อะไร
หนึ่งนาทีเดี๋ยวรีบไป
เร็วๆนะ อะไร
สองนาทีร้านไก่
เร็วๆนะ
ขอตังค์หน่อย
เวลาฉี่เขาต้องเปิดโอเคปะ
ก็เปิดแล้วไง
แต่ธงมันมั่วธงปิดออกมา
โอ้ ยจะมาดูอะเขาฉี่ปะล่ะ เหม็นนะเออไม่เหม็น
เออรออยู่อ่ะ
ก็แกต้องพูดก่อนว่าเหม็นเหม็นด้วยเหม็นก็เหม็น
ไม่เกี่ยว
บรูน่าต้องพูดก่อน
ไปซื้อกาแฟหน้าปากซอยเดี๋ยวนี้เลยกินหมดแล้วไม่รู้จัก ไปซื้อหน้ากาแฟ
ไปซื้อหน้ากาแฟใช่ไหม แค่ส่งไลน์ใช่ไหม
ยังช้าอยู่อีกยังช้าอยู่อีก
ตีตี
ยังช้าอยู่รีบไปซื้อเลยไม่ได้กินกาแฟมันโมโห เนอะ ไปซื้อกาแฟให้หน่อยสิ
ขอตังค์หน่อย ช่างมัน เดี๋ยวไปทำแผลก่อน
ไม่รู้ช่างมันที่รู้